สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ระบบ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะคุณลูกค้าอ้อ มีสินค้ามานำเสนอค่ะพอดี เขาเพิ่งเอามาให้เก๋มากเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้ก็ทำมาเป็นแบบนี้ นี่นะคะเป็นแท่งพกพาสะดวกง่ายดายแถมราคาไม่แพงนะคะนี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นี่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 เลยค่ะเห็นไหมคะนี่สามารถฉีดได้ตามตัวเราเลยเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะนี่อ๋อลืมไปนี่เลยค่ะคุณลูกค้า เขาบอกว่าสามารถฉีดอย่างนี้ได้ถึงประมาณสามร้อยครั้งราคาค่ะคุณลูกค้าค่ะ เรามาฟังราคากันดีๆชัดๆรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ รับตัวแทนจำหน่ายด้วย เดี๋ยวแจ้งเบอร์ตัวแทนจำหน่ายที่จะจำหน่ายตัวนี้นะคะตัวนี้เขาขายในราคาชิ้นละหกสิบเก้าบาท ราคาชิ้นละนะคะหกสิบเก้าบาทดีฟังชัดๆนะคะ สั่งแบบนี้สิบชิ้น สิบชิ้นนะคะสามารถสั่งได้ถึงสิบชิ้นราคาจัดส่ง สี่สิบบาทนะคะ ชิ้นละชิ้นละนะคะราคาหกสิบเก้าบาทนะคะคุณลูกค้าเป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อฉีดได้ถึงนะคะ สามร้อยครั้งต่อหนึ่งชิ้นโอ้โหแบบ มันไม่เปลืองพื้นที่อ่ะคุณลูกค้าจะพูดว่ายังไงดีมันไม่เปลืองพื้นที่มันถือได้อย่างสบายแล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายนะคะคุณลูกค้าค่ะเบอร์โทรศัพท์อะไรติดต่อแจ้งมา
ศูนย์แปดสามค่ะ
ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่สองค่ะ
เก้าสี่สอง
หกสองเก้าสาม
หกสองเก้าสาม น้องอะไรเอ่ยที่รับสาย
โบค่ะ
น้องโบ นะคะน้องโบค่ะโบมาแล้วค่ะรับสายนะคะคุณลูกแบบแรกค่ะคุณลูกค้าค่ะ ผ้าเบสิกรอบอกสี่สิบสี่นิ้วต้องบอกคุณลูกค้าว่าแบบเนี้ยเป็นแบบที่ขายดีมากนะคะส่วนมากจะทำเป็นผ้าชีฟอง ใช่ไหมคะทำเป็นผ้าชีฟองรอบนี้เลยบอกว่าโอเคค่ะ ช่วยทำเป็นสีพื้นมาให้บ้างสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้สีพื้นจัดไปค่ะห้าสีด้วยกัน นะคะแบบแรกนะคะรอบอกสี่สิบสี่นิ้วแบบแรกในราคาสองร้อยบาทค่ะเริ่มกันที่สีแรกค่ะสีเขียวขี้ม้าค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่นะคะสีเขียวขี้ม้านะคะจะเป็นแขนยาวมีกระดุมนะคะส่วนด้านหลังจะเป็นทรงนี้ค่ะนี่เลยค่ะสีแรกสีเขียวขี้ม้า นะคะมองออกไหมเอ่ย สีแสงแดดเขาเล่นงานเราอยู่นะคะอันนี้คือสีเขียวขี้ม้านะคะสีที่สองค่ะสีแดงเบอร์กันดี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นสีแดงเบอร์กันดี้นะคะนี่ที่สำคัญนี่เห็นไหมคะอย่างที่แจ้งคุณลูกค้าว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมีมาเท่าไหร่มีมาแบบไหนผ้าลายไหนหมดตลอดนะคะเขาเลยทำเป็นแจ้งเขาว่าช่วยทำเป็นเบสิกมาให้หน่อยเถอะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากใส่ผ้าชีฟองก็มาจับตัวนี้ไปเลยนะคะสีแดงเบอร์กันดี้ค่ะผ้านิ่มใส่สบายนะคะคุณลูกค้าสีที่สามค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นสีดำคลิปนี้จะเป็นผ้าเบสิกสีพื้นหมดเลยนะคะนี่เลยค่ะสีดำ นะคะคุณลูกค้านี่เลย นะคะสีดำค่ะสีที่สามสีที่สี่ค่ะเป็นสีเทาค่ะคุณลูกค้า เป็นสีเทานะคะสีเทาฟ้าค่ะนะคะคุณลูกค้าค่ะสี่สิบสี่นิ้วสีเทาฟ้า สีสุดท้ายค่ะคุณลูกค้าค่ะสีขาว นะคะสีขาวคุณลูกค้าท่านไหนอยากใส่เรียบๆสบายๆนะคะไม่อะไรมากมายถามว่าใส่ทำงานก็ได้ รอบอกสี่สิบสี่นิ้วนะคะแบบที่หนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะความยาวตัวนี้นะคะน่าจะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเป็นคลุมสะโพก นะคะความยาวอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดค่ะเราไปต่อกันแบบที่สองเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ เรามาเริ่มกันแบบที่สองผ้าเบสิกรอบอกสี่สิบสี่นิ้วนะคะสีพื้นค่ะแบบที่สองค่ะคุณลูกค้า มีด้วยกันทั้งหมดห้าสีเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นทรงต้องบอกว่าเป็นทรงขายดีนะคะซึ่งเรียบหรูดูดีไม่ต้องมีอะไรมากเลยนะคะเป็นทรงแขนยาวมีกระดุม นะคะทรงแขนยาวมีกระดุมแล้วแต่คุณลูกค้าเลยค่ะอยากจะพับแขนหรือจะใส่ติดกระดุมที่แขนให้สวยหรูดูดีได้ทั้งสองแบบนะคะอ๋อดีเทลตัวนี้นะคะไม่อยากจะบอกเลย กิ๊บเก๋มากตัวนี้จะเป็นหน้าสั้นหลังยาวรู้ไหมคะทำไมเมื่อสักครู่ถึงบอกว่ากิ๊บเก๋มากนี่ไงคะคุณลูกค้า นี่ ข้างหลังติดเป็นกระดุม นะคะคุณลูกค้าสามารถปลดกระดุมได้แล้วทำไงรู้ไหมคะทำเป็นผูกโบ นี่ปลดกระดุมได้ คือหมายถึงรวบอะค่ะแล้วก็ผูกเป็นโบได้เลยค่ะนะคะ ใส่ได้สองทรงโอเคค่ะสีแรกคือสีขาว นะคะคุณลูกค้าสีที่สองค่ะสีดำค่ะคุณลูกค้าค่ะ นะคะ นี่สี่สิบสี่นิ้วนะคะสีที่สองคือสีดำอย่างที่แจ้งคุณลูกค้าว่าด้านหลังจะเป็นกระดุมเพิ่มความคิดเก๋ให้กับตัวเสื้อนะคะสีที่สามค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นสี เขียวขี้ม้าค่ะ เขียวขี้ม้า นี่ค่ะเห็นไหมนี่ค่ะ นะนะสีที่สี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นสีเทาฟ้าค่ะ นี่สีเทาฟ้านะคะกิ๊บเก๋มากๆเลยค่ะสีเทาฟ้า นี่นะคะคุณลูกค้าสีที่สี่ค่ะ ไปเร็วนะวันนี้สีสุดท้ายค่ะคุณลูกค้าค่ะสีแดงเบอร์กันดี้ สวยอ่ะถามว่าสีสวยไหมสีสวยทุกสีเลยแล้วก็เป็นแบบ เรียบหรูแล้วดูดีมากเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะในทุกแบบต้องบอกว่าทุกแบบจริงๆหยิบมาใส่เมื่อไหร่ก็ใส่ได้สบายๆไม่ต้องแบบให้มัน ให้มันมีเขาเรียกอะไรอ่ะคือหยิบมาเมื่อไหร่ก็สามารถใส่ได้ตลอดอ่ะคุณลูกค้าต้องใช้คำนี้จริงๆนี่ค่ะมีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะคะคุณลูกค้าชอบสีไหน capture สอบถามกันมาได้เลยนะคะมีด้วยกันทั้งหมดห้าสีค่ะในแบบที่สองรอบอกสี่สิบสี่นิ้วราคาสองร้อยบาทนะจ๊ะ เรามาต่อกันแบบที่สามนะคะคุณลูกค้าในแบบที่สามก็ต้องบอกว่าเป็นแบบที่ขายดีนะคะของตัวสี่สิบสี่นิ้วเลยนี่เขาจะทำให้ผูกโบนะคะแล้วก็เป็นกระดุมข้างหน้าทั้งแถบนะคะเป็นขอบปกแขนนะคะนี่ ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าสวยมาก นะคะอันนี้เป็นสีเขียวขี้ม้านะคะสีแรก คลิปนี้จะมีสีเหมือนกันเขาจะใช้ผ้าตัวเดียวกันและทำสีเหมือนกันในทุกๆแบบมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีอ่ะสี่แบบค่ะสีที่สองค่ะคุณลูกค้าค่ะเห็นไหมพอปล่อยไม่ได้ผูกใช่ไหมคะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่เลยแล้วพอผูกขึ้นมาปั๊บนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะคุณลูกค้า เห็นไหม ความกิ๊บเก๋แล้วแต่เราเลยค่ะเราอยากจะผูกธรรมดาหรือเราอยากจะผูกให้เป็นโบแล้วแต่เราสะดวกนี่เลยค่ะ กระดุมทั้งแถบ นะคะสีที่สองค่ะมาต่อกันสีที่สามค่ะคุณลูกค้าสีดำค่ะนี่จะผูกเป็นโบก็ได้นะคะหรือจะผูกเป็นให้มันเป็นเงื่อนเฉยๆก็ได้แล้วแต่เราสะดวก สีที่สามนะคะสีที่สี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะสีขาว สีที่สี่นะคะก็ต้องบอกว่าทรงนี้เป็นทรงที่ขายดีสำหรับรอบอกสี่สิบสี่นิ้วเหมือนกันสีสุดท้ายค่ะสีแดงเบอร์กันดี้แดงก็สวยมากอะคุณลูกค้า แดงก็สีสวยมากเลยอะ สีแดงออกสีแดงเลือดหมูอะแต่ว่าเจ๊จอยชอบเรียกสีแดงเบอร์กันดี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะคุณลูกค้า ห้าสีค่ะ เนาะห้าสีค่ะคุณลูกค้าชอบสีไหน capture สอบถามได้เลยนะคะรอบอกสี่สิบสี่นิ้วในราคาสองร้อยบาทนะคะรุ่นนี้รอบอกสี่สิบสี่นิ้วนะเป็นแบบใหม่เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งทำมาเพราะโดยที่ผ่านมาจะเป็นผ้าซิลบ้างนะคะจะเป็นชีฟองบ้าง ตัวนี้เป็นผ้าเบสิกรุ่นนี้เลยค่ะผ้านิ่มใส่สบายนะถ้าถามถึงเป็นผ้านิ่มใส่สบายนะคะคุณลูกค้าเราไปต่อกันแบบ เรามาต่อกันแบบที่สี่นะคะคุณลูกค้า ต้องบอกว่าเบสิกรอบนี้นะคะทุกรุ่น นะคะทำแต่แบบขายดีทั้งนั้นเลยค่ะนี่ค่ะเรามาเริ่มกันแบบต่อไปตัวนี้นะคะจะทำเป็นแขนสม็อก นะคะ นี่ค่ะ นี่จะทำเป็นทรงนี้ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้นะส่วนตรงนี้จะเป็นโบค่ะแล้วแต่เราผูกเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะจะถูกผูกเงื่อนสูงเงื่อนต่ำ แล้วแต่เราสะดวกเลย นะนี่ แล้วแต่เราสะดวกเลยเห็นไหมคะจะเป็นทรงที่ขายดีอยู่เสมอสั่งมาที่ไรก็หมดทุกทีสำหรับรุ่นนี้รอบอกสี่สิบสี่นิ้วนะคะสีแดงเบอร์กันดี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะแขนเป็นสม็อกนะคะสี่สิบสี่นิ้วในราคาสองร้อยบาททุกรุ่นในคลิปนี้นะคะสีที่สองค่ะคุณลูกค้าสีขาว นะคะ ยังไงก็คงต้องบอกว่าสวยหรูดูดีค่ะในแบบตามแบบฉบับของเขาสำหรับโรงงานนี้ทำนะคะสีที่สามสีดำนะคะคุณลูกค้าสีที่สี่สีเทา ไปอย่างเร็วมากเลยสีที่สี่นะคะคุณลูกค้าเป็นสีเทาค่ะด้านหลังจะเป็นปกแบบนี้นะคะเป็นแขนสม็อกยางยืดสีสุดท้ายค่ะเป็นสีเขียว นะคะคุณลูกค้าเป็นสีเขียวค่ะ เนาะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีค่ะ นะในแบบที่สี่ นะคะคุณลูกค้านี่เลยค่ะ ในแบบที่สี่ โอเคเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนะนี่ค่ะสี่สีนะคะคุณลูกค้า ความยาวอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วทุกรุ่นนะคะ ยี่สิบเจ็ดนิ้วทุก แบบที่ห้าค่ะคุณลูกค้าเป็นแบบที่ลูกค้าตามซึ่งเคยนำมาครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วนะแต่ก็หมดทุกครั้งเหมือนกันลูกค้าก็ยังตามอยู่นะคะโอเคค่ะลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้จัด จัดเลยนะคะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาเป็นทรงนี้นะนี่เป็นทรงนี้ตัวนี้เป็นสีเขียวนะคะคุณลูกค้าจะมีระบาย นะคะเป็นทรงคอวีเป็นผ้าชีฟองนะคะผ้าชีฟองเนื้อนิ่มเป็นคอวีแขนจะเป็นสม็อกนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้รอบอกสี่สิบสี่นิ้ว นะคะตัวนี้รอบอกสี่สิบสี่นิ้วนะสี่สิบสี่นิ้วค่ะตัวใหญ่นะคะสีเขียวค่ะคุณลูกค้าสีแรกสีที่สองนะคะเป็นสีครีม นะคะเป็นสีครีมค่ะคุณลูกค้าขาสีที่สองเป็นสีครีมนะคะสีที่สามค่ะเป็นสีดำค่ะ เป็นสีดำนะคะคุณลูกค้าสีที่สามเป็นสีดำ สีสุดท้ายนะคะเป็นสีชมพูค่ะคุณลูกค้า นะคะสีสุดท้ายค่ะเป็นสีชมพูมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีในแบบนี้นะคะคุณลูกค้าท่านไหนที่เคยจัดสั่งแล้วไม่ได้ไม่มีสินค้าให้นะคะสั่งได้เลยค่ะ รีบๆนะคะพอคลิปลงแล้วรีบสั่งนะคะช้าหมดอดได้ของสวยนะคะคุณลูกค้านี่เลยค่ะแบบที่สี่มีด้วยกันทั้งหมดสี่สีนะคะและ ผ่านไปค่ะรอบอกสี่สิบสี่นิ้วในคลิปนี้มีด้วยกันทั้งหมดนะคะห้าแบบ นะคะ ตามมาด้วยกางเกงค่ะคุณลูกค้าถ้าลูกค้าท่านไหนยังไม่ได้สั่งนะคะรอบอกตัวนี้ตั้งแต่สามสิบสองนะคะคุณลูกค้าสามสิบสองถึงสามสิบแปดถึงสี่สิบได้เลยนะคะเอวนะคะมีด้วยกันทั้งหมดห้าสีจริงๆแล้วถามว่ามีห้าไหมไม่ค่ะมีด้วยกันทั้งหมดสิบสีค่ะแต่ว่านำมาให้อยู่แค่ห้าสีถ้าคุณลูกค้าท่านไหนชอบนะคะสอบถามเข้าไปได้เลยค่ะเดี๋ยวให้แม่ค้านะคะหรือให้แอดมินเขาส่งเฉดสีให้ดูว่าเป็นรุ่นไหนเป็นแบบไหนนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นลายเห็นแบบที่ชัดเจนยิ่งขึ้นอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มเนาะนะคะพื้นดำค่ะดำก็จะเป็นสีดำปกติอยู่แล้วนะคะสีสุดท้ายค่ะนี่สีแดงชอบรุ่นไหน capture สอบถามไปได้เลยนะคะคุณลูกค้าโอเค นี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมดห้าแบบในรอบอกสี่สิบสี่นิ้วราคาสองร้อยบาททุกรุ่นนะคะและกางเกงยืดนะคะเอวยางยืดจะยืดได้ถึงสี่สิบนิ้วนะคะตั้งแต่สามสิบสองจนถึงสี่สิบนิ้วมีด้วยกันทั้งหมดสิบสีนะคะคุณลูกค้าชอบสีไหนชอบรุ่นไหนสอบถามนะคะเข้ามาได้เลยค่ะช่องทางการติดต่อนะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หก สอง เก้า สอง เก้า สามค่ะนะคะเอ่อ ไลน์ แอดแอดตรงกลมข้างหน้า enjoy shop dot by joy นะคะแล้วก็หน้าเพจ enjoy shop by joy เสื้อผ้าลูกไม้นะคะคุณลูกค้าตามมาด้วยนะคะ ช่องทาง YouTube ก็คือช่องณัฐยา ซี เอ ค่ะคุณลูกค้าสะดวกช่องทางไหนสอบถามเข้ามาได้นะคะคุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ